สวัสดีครับ สวัสดี นักเรียนทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับครูหยกอยากสอนนะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับก็ยังเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับที่เด็กๆยังต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับ เด็กๆหยิบหนังสือนะครับ วิชาวิทยาการคำนวณขึ้นมาได้เลยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำแบบฝึกหัดนะครับหน้า 26 นะครับและ 27 กันนะครับ เป็นแบบฝึกหัดเรื่องของ อุปกรณ์นะครับ และหน้าที่การทำงานของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ แต่ก่อนที่เด็กๆจะลงมือทำแบบฝึกหัดนะครับ เดี๋ยวเรามา ทบทวนความรู้นะครับ ทบทวนเนื้อหาเก่าก่อนนะครับ ว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์แต่ละชิ้นนะครับ ทำหน้าที่อะไรนะครับเดี๋ยวนักเรียนมาดู ทบทวนเนื้อหากันนะครับ นะครับสำหรับรูปแรกนะครับ รูปนี้ นะครับเป็นคอมพิวเตอร์ชนิดหนึ่ง นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ ชื่อว่าคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลนะครับ ภาษาอังกฤษเรียก personal computer นะครับ หรือเราเรียกสั้นๆว่าคอมพิวเตอร์ PC นะครับ ส่วนใหญ่ ที่นักเรียนจะเจอนะครับ หรือที่นักเรียนเคยใช้จะเป็นคอมพิวเตอร์หน้าตาแบบนี้นะครับ มี สี่เหลี่ยมใหญ่ๆตั้งอยู่ข้างๆนะครับ ประกอบมีแล้วก็มีหน้าจอ มีคีย์บอร์ด มีเมาส์นะครับเดี๋ยวเรียนมาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์แต่ละตัวนะครับทำหน้าที่อะไรและเรียกว่าอะไรนะครับอุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับไล่ไปจากซ้ายไปขวาเนาะชิ้นนี้นะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับเขาเรียกว่าลำโพงหรือ speaker นะครับมีหน้าที่ ขยายเสียงนะครับถ้าเรียนต้องการที่จะดูหนังฟังเพลงนะครับนักเรียนจะต้องมีลำโพงหรือว่า speaker ด้วยนะครับจะทำหน้าที่ขยายเสียงนะครับ อุปกรณ์ ชิ้นที่2นะครับ หน้าตาคล้ายๆกับจอทีวีนะครับเราเรียกว่า จอคอมพิวเตอร์นะครับหรือ บางที่จะเรียกว่าจอมอนิเตอร์ เรียกจอมอนิเตอร์ก็ได้นะครับหรือเรียกจอภาพก็ได้นะครับไม่ผิดนะครับอุปกรณ์ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรนะครับอุปกรณ์ตัวนี้ทำหน้าที่แสดงผลข้อมูลนะครับ ภาพจะออกทางหน้าจอตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไป เด็กๆทุกคนน่าจะรู้จักเนาะมีปุ่มเยอะแยะเลยนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าคีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์นะครับทำหน้าที่อะไรเอ่ยนะครับทำหน้าที่ในการ พิมพ์ตัวอักษรนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับและยังสามารถพิมพ์ตัวเลขได้ด้วยนะครับถ้าเรียนต้องการพิมพ์นะครับหรือต้องการป้อนข้อมูลที่เป็นตัวอักษรตัวเลขเข้าไปนะครับนักเรียนจะต้องมี คีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปที่เรียนต้องรู้จักก็คือนี่เลยหน้าตาเหมือนอะไรเอ่ย เนี่ยน่าจะเคยจับเนาะในห้องคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนนะครับเขาเรียกว่าเมาส์นะครับเมาส์ทำหน้าที่อะไรเมาส์ทำหน้าที่ในการ เลื่อนตำแหน่งนะครับและเลือกตำแหน่งที่เรียนต้องการนะครับถ้านักเรียนเอามือ มาจับเมาส์นะครับเสร็จแล้วเรียนขยับมือ นะครับนักเรียนขยับมือ นะครับ จะมีลูกศรปรากฏที่หน้าจอนะครับลูกศรจะขยับตาม ตำแหน่งของมือเรานะครับนักเรียนต้องการกดอะไรต้องการเลือกอะไรนะครับเลื่อนลูกศรไปแล้วก็คลิก ในเมาส์เนี่ยจะมีอยู่3ปุ่มเนาะหลักๆ3ปุ่มนะครับปุ่มแรกตำแหน่งของนิ้วชี้นะครับเราเรียกว่าคลิกซ้ายนะครับแล้วก็จะมีลูกล้อเนาะลูกล้อเวลานักเรียนจับเมาส์จำได้ไหมจับยังไง2นิ้วสู้ตายใช่ไหมครับ เริ่มจาก2นิ้วก่อนวาง2นิ้วลงไปให้ลูกล้อ ลูกล้อเนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางเนาะนะครับนิ้วชี้ก็อยู่ตำแหน่งของคลิกซ้ายนิ้วกลางอยู่ตำแหน่งของคลิกขวาเนาะ นะครับก็จะมี3ปุ่มนะครับหลักการทำงานประมาณนี้นะครับอีกหนึ่งตัวนะครับที่เรียนต้องรู้จักเลยก็คือนี่เลยสี่เหลี่ยมใหญ่ๆตัวนี้นะครับสี่เหลี่ยมใหญ่ๆตัวนี้เราจะเรียกว่าเคสนะครับเคส คืออะไรนะครับเคสคือเรียนดูภาพต่อไปนี่อันนี้คือเคสนะครับอันนี้เป็นสีขาวเนาะ ก็เคสนี่ก็จะมีหลายสีนะครับคล้ายๆนักเรียน นึกไม่ออกว่าเคสคืออะไรนักเรียนนึกเคสโทรศัพท์นะนักเรียนมีโทรศัพท์มือถือเนาะโทรศัพท์มือถือของนักเรียน จะต้องใส่เคสด้วยนี่ใส่เคสโทรศัพท์ทำไมก็ใส่ไว้เพื่อป้องกันนะครับเราทำโทรศัพท์ตกหล่นนะครับโทรศัพท์จะได้เป็นไงไม่แตกไม่หักเนาะเพราะมีเคสเป็นตัว อะไรตัวห่อหุ้มโทรศัพท์อีกหนึ่งชั้นนะครับเคสคอมพิวเตอร์เหมือนกันเลยภายในเคสคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับมันจะมีชิ้นส่วนต่างๆเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับอยู่ภายในเคสนะครับเดี๋ยวอุปกรณ์ชิ้นต่างๆที่อยู่ภายในเคสเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เรียนใน ระดับ ชั้นต่อไปเนาะนะครับประมาณชั้นป .2 และป .3 นะครับเราจะได้เรียนว่าอุปกรณ์แต่ละตัวเนี่ยที่อยู่ในเคสเนี่ยทำหน้าที่อะไรนะครับอันนี้ให้นักเรียนรู้ไว้ว่า ในเคสเนี่ยภายในเคสเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ คอมพิวเตอร์อยู่อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเคสก็ทำหน้าที่ อะไรปกป้องอุปกรณ์เหล่านี้นะครับไม่ให้ เจอกับน้ำเจอกับฝุ่นเนาะแล้วก็กันว่าเราจะเอามือไปโดนอุปกรณ์คอมด้วยนะครับเดี๋ยวจะเสียหายเนาะนี่คือเคสนะครับเคสก็มีหน้าตาแตกต่างกันออกไปเนาะแล้วแต่เราเลือกซื้อเนาะมีสีขาวบางอันก็เป็นเคสใสๆก็มีนะครับแล้วแต่นะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับตั้งอยู่ข้างหน้าจอเนาะ เดี๋ยวทบทวนอีกหนึ่งครั้งทบทวนอีกหนึ่งครั้ง นะครับ อุปกรณ์คอมที่นักเรียนจะต้องรู้จักหลักๆนะอันนี้หลักๆ จริงๆมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่ชั้นระดับชั้นป .1 นะนักเรียนรู้ประมาณนี้พอเนาะอันดับแรก ลำโพงหรือ speaker นะครับทำหน้าที่ในการขยายเสียงนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไป หน้าตาคล้ายๆจอทีวีนะครับ เราจะเรียกว่าจอคอมพิวเตอร์ หรือเรียกว่า จอมอนิเตอร์ก็ได้นะครับ หรือบางคนเรียกจอภาพก็ได้นะครับทำหน้าที่ในการแสดงผลข้อมูลเป็นรูปภาพออกมาตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ที่3นะครับ ตรงนี้เลยมีปุ่มเยอะๆเราเรียกว่าคีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์นะครับทำหน้าที่ในการป้อนข้อมูลที่เป็นตัวอักษรหรือ ตัวเลขนะครับอุปกรณ์ชิ้นต่อไปเมาส์นะครับเมาส์ทำหน้าที่ในการเลื่อนตำแหน่งนะครับ เลื่อนตำแหน่งนะครับ แล้วก็ชี้เป้า เวลานักเรียนจับเมาส์ปุ๊บแล้วนักเรียนเลื่อนมือขยับมือเนี่ยจะมีลูกศรที่หน้าจอนะ ลูกศรมันก็จะทำไมขยับตามมือเราเนาะอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับเคสนี่เรียกว่าเคสเนาะอันนี้เขาเรียกว่า ทั้งหมดเนี้ยเมื่อเอามารวมกันเนี่ยเราจะเรียกมันว่าคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล หรือว่าคอมพิวเตอร์ PC นะครับ ต่อไป คอมพิวเตอร์อีกชนิดหนึ่งนักเรียนน่าจะเคยเห็นนะครับคอมพิวเตอร์แบบนี้เขาเรียกว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับหรือบางที่จะเรียกว่าแล็ปท็อปนะครับทำหลักการทำงานเหมือนกับคอมพิวเตอร์แบบนี้เลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเขา พัฒนาขึ้นมาเพื่อให้เป็นคอมพิวเตอร์ที่เหมาะกับการพกพาเนาะไปทำงานนอกบ้านนะครับ ไปทำงานนอกสถานที่คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือแล็ปท็อปเนี่ยจะสะดวกกว่า เพราะว่า ใน ขนาดของเครื่องจะเล็กนะครับมีขนาดเล็กน้ำหนักเบา แล้วก็พกพาสะดวกนะครับ อุปกรณ์ ทุกชิ้น นะครับ มีครบครันนะครับ ไม่ต้องนี่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ PC แบบนี้นักเรียนจะเอาไปเล่นนอกบ้านนะครับโอ้โหนักเรียนจะต้องมีอุปกรณ์ต่อพ่วงเยอะแยะเลยนะครับ ไม่สะดวกในการขนย้ายเนาะแต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือแล็ปท็อปตัวนี้มันจะสะดวกในการขนย้ายมากกว่านะครับ ส่วนประกอบนะครับก็มีเหมือนกับคอมพิวเตอร์ PC เลยนะครับอันแรก นี่อันแรกก็มีหน้าจอด้วยนะครับ มีหน้าจอเอาไว้ทำอะไรนะครับ มีไว้แสดงผลข้อมูลนะครับ มีเหมือนกันนะครับคีย์บอร์ดมีไหมนะครับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือแล็ปท็อปมีคีย์บอร์ดไหมนี่มีเหมือนกันนะครับ มีเหมือนกันมีคีย์บอร์ดเหมือนกันนะครับคีย์บอร์ดทำหน้าที่อะไรคีย์บอร์ดก็ทำหน้าที่เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเลย มีหน้าที่ไว้พิมพ์ข้อความพิมพ์ตัวเลข พิมพ์สัญลักษณ์ต่างๆนะครับ มีคีย์บอร์ดเหมือนกัน คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแบบนี้มีเมาส์ไหมนะครับเมาส์ก็มีนะครับเมาส์ก็มีแต่เมาส์เขาจะให้มาเป็น ลักษณะของเขาเรียกว่า touch Touchpad นะครับ touchpad ตรงนี้นี่ touchpad เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้เรียนเอานิ้วไปวางได้เลย วางที่บริเวณตรงนี้นะครับนักเรียนก็เลื่อนนิ้วเลื่อนนิ้ว มันก็จะมีลูกศรที่หน้าจอขยับตาม เหมือนกับเราใช้เมาส์ของคอมพิวเตอร์ PC เลยนะครับแต่เพียงแค่เราเอานิ้วไปวางบน touchpad ตรงนี้นะครับแล้วก็ขยับเวลาเราจะกดคลิกซ้ายคลิกขวาเหมือนกันเลยคลิกซ้ายก็กดลงไป1ครั้งนะครับ หรือถ้าใครไม่ถนัดใช้ touchpad แบบนี้นักเรียนสามารถ หาซื้อเมาส์แบบปกติอะเมาส์ที่เราเคยใช้ของคอมพิวเตอร์ PC อะนะครับแบบที่เราเคยใช้ในห้องคอมเนาะเมาส์แบบนี้เอามาต่อ คือกับเครื่องโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับโดยต่อยังไงล่ะต่อผ่านเขาเรียกว่า USB นะครับมันจะเป็นเล็กๆอยู่ตรงนี้นี่นะครับมันเสียบเข้าไปปุ๊บมันก็จะเชื่อมต่อกัน นะครับ ในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมีอะไรอีกนี่นักเรียนสังเกตตรงนี้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมันจะมีรูเล็กๆตรงนี้นะครับรูเล็กๆตรงนี้คืออะไร คืออะไรรูระบายอากาศหรือเปล่าไม่ใช่นะครับรูเล็กๆตรงนี้คือกล้องนะครับกล้อง เอาไว้ทำอะไรเอาไว้สำหรับ เวลานักเรียนสมมตินักเรียนคุยไลน์นะครับเวลาเรียนวิดีโอคอลนั่นเองวิดีโอคอลก็จะมีกล้องตัวนี้ทำให้เราคุยแบบเห็นหน้าได้นะครับคล้ายๆกับกล้องของโทรศัพท์มือถือเลยนะครับเหมือนกล้องโทรศัพท์มือถือเลยตรงนี้นะครับส่วนใหญ่จะเอาไว้สำหรับการวิดีโอคอลคุยกันนะครับคุยแบบเห็นหน้านะครับต้องมีกล้องด้วยนะอันนี้ก็เป็น คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับหรือบางคนจะเรียกว่าคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปนะครับ ก็มีส่วนประกอบเหมือนกับ คอมพิวเตอร์ PC เลยนะครับเหมือนกันเลยแต่มันเพียงแต่ว่าเขาพัฒนาขึ้นมาให้มันอยู่ในเครื่องเดียวกันนะครับสามารถพกพาสะดวกนะและมีอีกอุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างนะครับที่คุณครูอยากให้นักเรียนรู้จักนะครับนี่อุปกรณ์ตัวนี้นะครับถ้านักเรียนชอบวาดภาพนะครับนักเรียนจับเมาส์เนาะนักเรียนใช้เมาส์เนี่ย กายภาพการเวลานักเรียนจับเมาส์เนี่ยนิ้วเราจะไม่เหมือนจับดินสอเนาะถ้าเราจับดินสอเนี่ยดินสอแบบเนี้ย เวลาเราวาดรูปเนี่ยในวิชาศิลปะจับดินสอแบบนี้เราจะวาดรูปได้ง่ายเนาะสามารถบังคับเส้นเป็นวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมได้ง่ายแต่ถ้านักเรียนจับเมาส์เนี่ยมือเราอูบแบบนี้ใช่ไหมครับเวลาเราวาดเนี่ยมันจะยากนะครับเขาเลยพัฒนาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ขึ้นมา1ตัวนี่เลยเขาเรียกว่า บางคนเรียกปากกาสไตลัสนะครับหรือบางที่เรียก อะไร ปากกาวาดภาพ หรือบางคนเรียกเขาเรียกว่า pen pad ก็ได้นะครับมีหลายชื่อเนาะปากกาสไตลัสนะครับหรือเมาส์ปากกาหรือบางคนเรียกเมาส์ปากกานะครับมีได้หลายชื่อเนาะมีปากกาบางคนเรียกปากกาสไตลัสบางคนเรียกเมาส์ปากกาบางคนเรียก pen pad ก็ได้นะครับอุปกรณ์มันคือจะมีกระดานอยู่1ตัวแล้วก็มีปากกานะครับ ทำหน้าที่แทนเมาส์เลยนะครับแทนเมาส์เลยเพียงแต่ว่าเวลาลักษณะการจับเนี่ยมันจะเหมือนการจับดินสอ และทีเนี้ยมันจะเหมาะกับการเขียนตัวหนังสือ มันจะเหมาะกับการวาดภาพนะครับโอเคไหม ต่อไปนะครับมีคอมพิวเตอร์อีกไหม มีอีกหนึ่งชนิดนะครับเราเรียกว่าแท็บเล็ต แท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์ขนาดพกพานะครับ ทำอะไรได้หลายอย่างคล้ายกับคอมพิวเตอร์เลยนะครับ สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้สามารถพิมพ์งานได้สามารถดูหนังฟังเพลงได้แต่มันเป็นไงขนาดเล็กลงนะครับเรียนสังเกตมัน เขาจะพัฒนาขึ้นมาให้สามารถพกพาสะดวกเมื่อก่อนนี้เป็นคอมพิวเตอร์ PC แบบนี้เนาะโอ้โหใหญ่โตมาก ไม่เหมาะกับการพกพาเขาเลยพัฒนาขึ้นมาให้เป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือแล็ปท็อปอันนี้เหมาะกับการพกพาแล้วปัจจุบันนะครับพัฒนาต่อไปอีกนะครับกลายเป็นอะไรแท็บเล็ตแท็บเล็ตเหมือนคอมพิวเตอร์ขนาดย่อมๆเลยอันนี้พกพาสะดวกกว่านะครับเขา นักเรียนสังเกตเขาจะตัดอะไรไปไม่มีเมาส์ใช่ไหมครับเราสามารถ เลือกโดยการเอานิ้วจิ้มที่หน้าจอได้เลย เอานิ้วจิ้มที่หน้าจอได้เลยเขาตัดเมาส์ออกไปนะครับแล้วก็ สร้างเป็นจอเขาเรียกว่าจอทัชสกรีนขึ้นมานะครับนักเรียนสามารถกดจิ้มที่จอได้เลยนะครับเวลาจะพิมพ์ล่ะเขาก็มีเป็นงานนี้สามารถกดแป้นพิมพ์ที่อยู่ในจอได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้พัฒนาต่อนะครับ แท็บเล็ตบางรุ่นนะครับมีปากกามาให้ด้วยมีปากกามาให้ด้วยนักเรียนสามารถขีดเขียนได้เลยนะครับสะดวกสบายมากนะครับแท็บเล็ตนะ มีอะไรอีก มีสมาร์ทโฟนเด็กๆรู้จักน่าจะรู้จักเนอะสมาร์ทโฟนสมาร์ทโฟนก็คือโทรศัพท์มือถือชนิดหนึ่งนะครับเป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับมีแอปพลิเคชันสามารถทำงานได้คล้ายกับ โปรแกรมคอมพิวเตอร์เลยนะครับสามารถดูหนังฟังเพลงเล่นเกมพิมพ์งาน นะครับเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับคล้ายกับคอมพิวเตอร์เลยนะครับมีขนาดเล็กลงมาอีกนะครับอันนี้ก็เป็น อุปกรณ์และหน้าที่ของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับเดี๋ยวเรียนมาทำแบบฝึกหัดกัน นะครับหน้า26นะครับวันนี้เราจะทำแบบฝึกหัด2หน้าหน้า26และ27นะครับเดี๋ยวครูอธิบายทีละหน้านะครับหน้า26ให้ทำอะไรเขาบอกว่า ให้ระบายสีชื่ออุปกรณ์ที่มีอยู่ในคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ แต่ไม่มีในแท็บเล็ต ก็คือนักเรียนสังเกตภาพนี้ อันนี้คือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเนาะภาพซ้ายคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะภาพขวาคือแท็บเล็ต อันไหนที่มีไม่เหมือนกัน มีใน คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะแต่ไม่มีในแท็บเล็ตอันไหนเอ่ย นี่ก็ พิจารณาทีละอัน ตัวเครื่อง มีในคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะไหมมีในแท็บเล็ตไหมถ้ามีทั้งคู่ก็ปล่อยว่างไว้ เมาส์ เมาส์ มีในคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะไหมนี่เลยมีเนี่ยคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะมีแต่ในแท็บเล็ตมีไหม ไม่มีเพราะฉะนั้น โจทย์เขาบอกว่าเอาที่มีในคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะแต่ไม่มีในแท็บเล็ตเพราะฉะนั้นเมาส์มีในคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะแต่ไม่มีในแท็บเล็ตนักเรียนก็เป็นไงระบายสี โอเคไหมที่เหลือคีย์บอร์ดจอภาพเครื่องอ่าน CD นักเรียนลองพิจารณาเองซิว่าอันไหนมีในคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือ PC แต่ไม่มีในแท็บเล็ตให้ระบายสีลงไปนะครับ ต่อไป หน้า 27อันนี้เป็นการโยงเส้นนะครับหน้า 27 ให้นักเรียนเขาบอกว่าอะไรให้นักเรียนโยงเส้นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่สัมพันธ์กัน ที่สัมพันธ์กับลักษณะการทำงานที่กำหนดให้โดยอุปกรณ์หนึ่งชนิดอาจใช้งานได้มากกว่าหนึ่งอย่าง นะครับก็คือให้จับคู่นั่นเองว่า อันที่หนึ่ง คีย์บอร์ด มีหน้าที่ทำอะไรเรียนอ่านเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังเนาะ เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังนะครับอันที่หนึ่งคีย์บอร์ด อันที่สองกล้องเว็บแคมเนาะเอาไว้ทำอะไรเอาไว้คุยเห็นหน้า อันที่สามจอภาพ อันที่สี่ USB อันที่ห้าเมาส์ อันที่หก ทัชเพด ถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะครับ ต่อไปปากกาสไตลัสนะและลำโพง นะครับส่วนหน้าที่มีอะไรนะครับอันนี้ ถ่ายภาพ อุปกรณ์ตัวไหนไว้ถ่ายภาพโยงมาแต่ถ้า ไม่มีอุปกรณ์ตัวไหนทำหน้าที่ในการถ่ายภาพอันนี้ก็ปล่อยว่างไว้เนาะ อันต่อมาสั่งงานแท็บเล็ต อันต่อมานะครับใช้แทนเมาส์ บันทึกวิดีโอ เชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นๆ ทำหน้าที่พิมพ์ข้อความ ส่งออกเสียง หรือขยายเสียงนั่นเองอุปกรณ์ตัวไหนทำหน้าที่ขยายเสียงนักเรียนลากมาเลยนะครับ แสดงผลภาพ คลิกสั่งงานคอมพิวเตอร์ กดปุ่มเปลี่ยนภาษา วาดรูป เรียนโยงเส้นจับคู่เลยเดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้1อัน นะครับยกตัวอย่างอันนี้แล้วกันเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีเขียวเนาะเดี๋ยวครูเปลี่ยนเป็นสีเขียวครูจะยกตัวอย่าง USB แล้วกันUSB ทำหน้าที่อะไรนะครับ USB ทำหน้าที่ เชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นๆอย่างเช่นนักเรียนใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเนาะคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก ถ้านักเรียนต้องการใช้เมาส์ ของคอมพิวเตอร์ PC นะครับนักเรียนก็ต้องเป็นไงซื้อเมาส์มาแล้วก็เสียบพอร์ต USB เข้าไปนะครับเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นๆก็คือ USB ทำหน้าที่ในการเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นนี่ก็โยงเส้นเลยนะครับใช้ไม้บรรทัดทาบนะโยงให้สวยปุ๊บนี่ก็โยงเส้นเข้าหากันแบบนี้ นะครับ ที่เหลือเรียนลองพิจารณาเองสินะครับจอภาพทำหน้าที่อะไร กล้องทำหน้าที่อะไรคีย์บอร์ดทำหน้าที่อะไรนะครับนักเรียนลองพิจารณาเองเนาะไม่น่ายากนะครับ ไม่น่ายากทำเท่าที่นักเรียน ทำได้เนาะถ้านักเรียนสงสัยตรงไหนสอบถามคุณครูนะครับหรือนักเรียน ย้อนคลิปนะครับกอคลิปกลับไปในช่วงต้นเนาะแล้วก็ดูใหม่อีกสัก1ครั้งนะครับเพื่อความเข้าใจนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับครูมีงานให้นักเรียน2หน้านะครับหน้า26และ27นะครับค่อยๆทำนะครับงานชิ้นนี้ค่อยๆทำนะครับไม่จำเป็นต้องส่งภายในวันนี้นะครับนักเรียนพร้อมวันไหนนะครับให้เวลา1อาทิตย์เลยนะครับนักเรียนพร้อมส่งวันไหนก็ถ่ายภาพหน้า26 27ส่งคุณครูนะครับ พร้อมกับแจ้งชื่อและนามสกุลของนักเรียนด้วยนะครับเด็กๆพร้อมแล้วลงมือทำได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบ กันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ